Oh, this season thing has never worked out for me. I get too hot in the summer, cold in the winter.
สวัสดีค่ะครีมนะคะกลับมากับคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ ยังอยู่อเมริกาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่า สำหรับวันนี้ กิจกรรมก็คือวันนี้เราจะไป Los Angeles Zoo นะคะ ก็คือไปสวนสัตว์ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปตอนช่วงบ่ายครีมต้องย้ายห้องนะคะ เพราะว่าอยู่มา 3 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวอีก 3 อาทิตย์ครีมต้องย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่งเพราะว่าโปรแกรมเขาแบบจัดไปครีมก็เลยแพ็คของแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างถามออฟฟิศว่าห้องอีกอันของเราแบบพร้อมหรือยังเราจะได้ย้ายห้องได้ อันนี้ก็คือห้องของเราตอนนี้นะคะ ก็คือเก็บของอยู่ ตอนแรกกะจะทำ room tour ซะหน่อย แต่ว่า ย้ายห้องแล้วเนาะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เดี๋ยวอีกห้องหนึ่งค่อยทำ room tour ก็ได้ อันนี้ที่คือแบบเปิดประตูได้ก็คือเพราะว่า suite mate ของเราไม่อยู่แล้วนะคะคนที่อยู่ในสวีทของเรา เพราะว่าเขามาเรียนแบบ3อาทิตย์กัน ตอนนี้คือแบบชั้นนี้คือรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวเลยอาจจะมีแบบคนสองคนอยู่ แต่ว่าหลักๆก็คืออยู่คนเดียวนะคะ นี่แต่ในเมื่อเราจะจากลาห้องนี้แล้วมั้งเราโชว์ให้ดูก่อนก็อันนี้เป็นวิวจากห้องเรานะคะ ทาดาตรงนี้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำจากตรงนี้ก็มองเห็น campus นิดหน่อย แล้วก็มีถังขยะนะคะ มีถังรีไซเคิลแล้วก็ถังขยะ แล้วก็โต๊ะ อันนี้คือตอนแรกโต๊ะมันอยู่ตรงกลางนะ แต่เราเลื่อนมาด้านนี้ เพราะว่าเราอยากได้แบบ space หน้าต่างมากขึ้น แล้วก็เลยเลื่อนมาเพิ่งเลื่อนมาเมื่อวานเลยก็ต้องออกไปแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้คือรองเท้า3คู่ที่เราซื้อมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาผ้าห่มไปอีกห้องหนึ่งด้วย แต่อันนี้ก็คือแบบผ้าที่เขาให้เราแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าอันนี้มันก็จะมีคนใหม่มาตอนวันอาทิตย์เหมือนกันเนาะ ก็คือแบบคนที่มาเรียนโปรแกรม3อาทิตย์ต่อ ตอนนี้เราเดินไปเอาคีย์การ์ดอันใหม่อยู่นะคะ เราย้ายไปอยู่ชั้น4แทน อยู่ที่นี่อากาศดีแต่หนาวทุกวันเลยแบบใส่ชุดน่ารักน่ารักใช่ปะก็ต้องใส่เสื้อหนาวคลุม เพราะมันเย็นสำหรับเรา อากาศของเขาปกติก็ประมาณแบบ วันนี้นะเขาบอกว่าสูงสุดเลยจะ 27 องศา ต่ำสุดเลย 17 องศา ปกติที่ครีมอยู่ก็รู้สึกประมาณ 22 องศาเนาะ ก็รู้สึกหนาว เอาการ์ดมาแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปชั้น 6 แล้วก็เอาของลงไป น่าจะ2-3ครั้งถึงจะย้ายหมดเนาะ <laughs> สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปกินข้าว ตาดา นี่คือห้องใหม่ เราจะทำเป็นเหมือนของของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราไม่ได้เพิ่งเปิดประตู แล้วเพิ่งเดินเข้ามาพร้อมกันเลยทุกคน เชื่อเราสิ <laughs> เลยเอาห้องใหม่ก็เป็นอย่างนี้ ก็ดีนะ เฮ้ย เราชอบเลยเอานี้มากกว่าห้องเราเยอะเลย แต่ว่ามันจะเสียงดังไหมคือปัญหา แต่โอเค เดี๋ยวเราดูกันละกัน รวมๆแล้วนี้ก็คือ unpack เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจัดเตียงใหม่ แล้วก็จัดตู้เสื้อผ้าใหม่ ก็เป็นอย่างนี้ เสื้อกางเกง อะไรครบ แล้วก็สำหรับตรงนี้เราก็จัดเหมือนเดิมเลย ก็มีแบบขนม น้ำ แล้วก็พวกแบบ amenity นะคะ ก็แบบแปรงสีฟัน ยาสีฟัน นู่นนี่นั่นที่เอาไว้ใช้ อันนี้ก็กระเป๋าที่เหลือ น้ำยาซักผ้า แล้วก็คอมนู่นนี่นั่น อันนี้เราก็ใช้ใส่แบบเสื้อในกางเกงในชุดนอนผ้าขนหนู แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อหนาว ก็ไม่ได้ครบนะคะ แต่ใส่เท่าที่ใส่ได้ กระเป๋าก็วางไว้นี่ เตียงก็อยู่นี่ หน้าต่างก็อย่างนี้ สวนสัตว์เขาจะออกไปประมาณตอนเที่ยงครึ่ง เดี๋ยวตอน 11 โมงครีมจะลงไปกินข้าวก่อนนะคะ เราจะลงไปกินข้าว ไม่ Where's Ami?
Is this like what YouTube one?
Yeah. Hi. <laughs>
Yeah.
We're getting on a very suspicious white van. <laughs>
Yeah, what time do you guys want to go? We're gonna make a group chat when we get there.
Yeah.
We leave whenever we want.
Nice.
It's freaking hot today.
Mm-hmm.
<laughs>
So damn hot.
Flamingos.
Honestly, the zoo was kind of sad. It didn't have a lot of animals and all the enclosures were really small and
Oh my god, นี่คือน้องตัวเอีย นะคะ
lonely, so it was a bit of a disappointing zoo trip. That's why we wanted to leave early. <laughs> So after we walked around for a little bit, we immediately left and just went back to campus so we could hang out around campus instead.
Oh, she loves me. What if I like
ตอนที่เรากลับมา campus เราก็ไปดูยิมของ UCLA กันนะคะ แล้วเราก็ไปซื้ออาหารที่ Chick-fil-A กันด้วย
First time trying Chick-fil-A. <laughs> ครั้งแรกนะครับผม Wow, okay. I'm documenting myself trying. Seems pretty basic. Chicken and bread.
Yeah. Yes, thank you.
It's pretty good. The chicken's really good. ตอนนี้อยู่ที่ซูเปอร์นะคะ แวะมาซื้อผลไม้ Wow. Really calming. Tommy. <laughs> Bye. We're down here. Ooh, it would be pretty if I show them from a distance. <laughs> We're so far apart.
Yeah.
<laughs>
There.
สวัสดีค่ะครีมนะคะวันนี้ก็คือมีคลาสเรียนแล้วก็ activity ตอนเย็น เราจะไป World of Illusions California Los Angeles นะคะโอ้ที่สำคัญที่สุดใครที่จะมาอเมริกานะคะ ต้องทาที่ hairline ไม่งั้น <laughs> จะ burn นะคะ คือแบบขอบอกเลยว่าวันแรกๆครีมมาครีมไม่ชินเพราะเมืองไทยไม่เคยทา ใครทาเขาครีมกันใครเขาทาครีมกันแดดกันตรงนี้ ตอนวันแรกครีมมาใช่ไหมครีมก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดตรงนี้เว้ย แต่กลับมาคือแบบ sunburn เป็นเส้นสีแดงหัวเราเป็น lobster เลยทุกคน เพราะฉะนั้นคือต้องทานะคะ ข้างบนนี้ใครที่แบบไม่ได้ชินกับ UV ของที่นี่
And the excitement that's going to come from relationship with this person, and then I'm not in a relationship with that person. That data is getting passed back to a
ตอนนี้เรากำลังเรียน Business Management Media and Marketing อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรียนเสร็จเราจะไปกินข้าวที่ Dining Hall มีอย่างหนึ่งที่เราลืมแจ้งไปก็คือที่เรามามันจะเป็น summer program ไม่รู้ว่าพูดไปหรือยัง แต่ว่าเรามาประมาณ 6 อาทิตย์ก็คือแบบ full summer เลย ตามตรงตอนนี้คือแบบอาจจะได้เต็มตัวแล้ว มีเพื่อน มีกิจกรรม มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกคนวันนี้คนเยอะมากๆเลยเพราะว่า Real Madrid เข้ามานะคะ ก็คือทีมของเมสซี่เราไม่ได้อิน soccer แล้วก็เลยแบบไม่ได้นี่มาก แต่ว่านี่นะคะ คือเขามาดูทีมบอลกันหมดเลย ส่วนใหญ่ก็คือรอแบบมาขอลายเซ็นกันนะคะ แต่ตอนนี้ครีมกำลังเดินไปกินข้าวแล้ว
Ronaldo, my guy. Ronaldo, is that you?
เราเจอตู้กดนะคะ แล้วมันมีเลรสสาหร่าย แล้วเราก็จะมากดกันนะคะ อันนี้คือเราเรียน session ที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครีมกะว่าจะแวะไป Target ก่อนแล้วก็อาจจะไปซื้อของนิดหน่อย เพราะว่ามันมีเวลาเยอะก่อนที่เราจะต้องไปกิจกรรมของเรานะคะ คือเขาจะออกตั้งตอนแบบทุ่มครึ่งนะ เราก็เลยว่าจะลงไปเวสต์วูดก่อนเพื่อจะไปซื้อของที่ Target อันนี้ต้องเอาเสื้อหนาวไปคืนเพื่อนด้วยเพราะห้องหนาวมาก เราก็เลยขอยืมก่อนเพราะเราขี้เกียจเดินกลับไปที่หอนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินกลับไปที่หอเราจะได้เอาของไปเก็บ ที่นี่มันจะมีเครื่อง delivery ส่งอาหารแบบนี้ด้วยที่แบบสั่งได้ ฮัลโหล ตอนนี้อยู่หอนะคะ เมื่อกี้ครีมนอกหลับไปนะคะ งีบไป ตอนที่เดินกลับมาครีมมีซื้อเป็นแบบ fruit bowl จากที่ store มานะคะ
I didn't know your instagram.
Now you do. I'm gonna open a fortune cookie.
Okay.
These things aren't even good.
And I'm like,
<laughs>
bruh, you did not need to say that.
Fortune cookie. Oh. It says, never make it a rule of life to never regret and never to look back. Learn Chinese. Salt. Yang. Nice.
America. United States.
It's for YouTube. Oh my gosh.
World of Illusions มันก็เป็นประมาณที่ที่แบบเขาจะมีพวก painting แล้วก็แบบ illustration ที่จะเป็นแบบ optical illusion แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ ก็จะดูเหมือนแบบมี background ที่เท่อะไรแบบนี้เป็นสีสัน แล้วก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆเล่นๆแบบขำๆนะคะทุกคน หลังจากที่ไป World of Illusions แล้วเราก็ออกมาเดินตรง Hollywood Walk of Fame นะคะ แล้วก็จะเห็นพวกดาวอะไรแบบนี้ เราก็แวะซื้อไอติม Ben and Jerry's กันด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคลาสสิกของที่อเมริกาเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาเป็นรสช็อกโกแลตที่มี waffle bowl แล้วก็เขาบอกว่าหวานมากทุกคน